นิทานเรื่องก้อนหินกับสายน้ำ ในหุบเขาอันเงียบสงบ มีก้อนหินใหญ่ตระหง่านอยู่กลางลำธาร มันยืดอกอย่างภาคภูมิใจและประกาศว่า
ไม่มีสิ่งใดทำลายข้าได้หรอก <laughs>
สายน้ำใสไหลผ่านอย่างอ่อนโยน ไม่โต้เถียง เพียงยิ้มสงบและรินไหลไปตามทาง วันแล้ววันเล่า สายน้ำเล็กๆ กระทบก้อนหิน เงียบงันแต่ไม่เคยหยุด เวลาผ่านไป รอยร้าวเล็กๆ ปรากฏขึ้นบนผิวที่แข็งแกร่ง ก้อนหินเบิกตากว้าง ประหลาดใจ จนวันหนึ่ง เสียง แครก ดังขึ้น ร่างใหญ่แตกออกเป็นสองส่วน แยกออกจากกันกลางลำธาร ขณะนั้นก้อนหินเงยหน้ามองสายน้ำ แล้วยิ้มอย่างอ่อนโยนเป็นครั้งแรก เรื่องราวนี้บอกเราว่า สิ่งที่แข็งแกร่งที่สุด บางครั้งก็พ่ายแพ้ต่อสิ่งที่อ่อนโยนที่สุดได้เหมือนกันนะ